ก็ สวัสดียามเช้านะครับ ก็เมื่อวานตอนเย็นเนาะ ก็เพิ่งได้ DIY ปั๊มลมไปนะครับ ผมใช้เป็น โครงของปั๊มลมเมจิกนะครับ 8800 นะครับ ตัวปั๊มลมของเมจิกเนี่ยมันจะเป็นปั๊มลม2หัวเนาะ ก็คือ2ทิศทางนะครับ ก็ได้ทำการเอาออกไป1ทิศทางนะครับ เหลือทิศทางเดียวก็คือ เหลือฝั่งนี้ไว้ นะครับ ก็จะเห็นด้านในสำหรับตัวปั๊มลมนะครับ ฝั่งนี้ตอนแรกมันจะเป็น หม้อแปลงเนาะ แล้วก็ ชุดปั๊มลมตัวนี้ยังคงเดิมนะครับ เพียงแต่เอา หม้อแปลงของตัวปั๊มลมออก แล้วก็แม่เหล็กที่ติดกับ ชุด ที่ผลิตลมนะครับ เอาออก ก็ทำการใส่ตัว มอเตอร์ บัสเลสนะครับ เป็นมอเตอร์ เครื่องบินโดรนนะครับ ใส่เข้าไป อันนี้ ความเร็วจะอยู่ที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเขียนว่า 1,000 kV นะครับ อันนี้ น่าจะเป็นความเร็วของมันนะครับ ก็ ใส่ฐาน มีฐาน ยึดสำหรับตัว มอเตอร์ แล้วก็ฐานเนี่ยก็จะมายึดกับตัวโครง ของปั๊มลมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เจาะไปแล้ว แล้วก็ ส่วนหัวด้านใน นะครับ สังเกตดีๆก็จะเป็น ขนลวดเฉยๆนะครับ แล้วก็ มี ต่อนั้นไว้ด้วยนะครับ ตัวถ้าดูข้างๆเห็นไหมครับ เป็นแค่ลวดเนาะ แล้วก็ไปติด เอาลวดเนี่ยไปติดกาวกับไอตัวหนีบไอตัวยึดแกนมอเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น ตัวยึดแกนมอเตอร์นะครับ ไม่โฟกัส มัน ทำหน้าที่ก็คือเราต้องหมุนตัวนี้เข้ามา แล้วก็เอา พลาสติกตัวเนี้ยมาลองเพื่อที่จะให้มัน ดันไอ้ตรงฝั่งนี้เข้ามาข้างในตัวมอเตอร์นะครับ มันจะทำการบีบเห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะแบบเป็นร่อง พอเรา มันไม่โฟกัสอะ พอเรา หมุนน็อตเข้าอะนะครับ ทำการบีบเข้าอะมันจะ บีบเข้ามาแบบนี้ นะมันจะบีบเข้ามาแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ มันล็อกอยู่กับแกนมอเตอร์เห็นไหมครับอันนี้พอผมบีบเข้าไปเห็นไหมครับอันนี้อยู่เลย ไม่หลุดนะครับไม่หลุดเราต้องทำการบีบ โดยการใช้ ตัวนี้มันจะมีคล้ายๆกับแหวนแหละแต่มันตัวนี้มันเป็นแค่พลาสติกนะครับ ผมใส่ไป3อัน แล้วก็เอาน็อตเบอร์10หมุนเข้าไป นะครับน็อตเบอร์10มันก็จะได้ออกมาแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงที่ ยื่นออกมาตัวนี้มันจะเป็น ขดลวดนะครับขดลวดแล้วก็ เอาลวดมา ใส่ฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งที่เอาแม่เหล็กออกมันจะมีรูนะครับเห็นไหมครับฝั่งที่เอาแม่เหล็กออกจะมีรู ผมก็ใช้ ตัวนี้เลยที่มีอยู่นะครับ คือไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่างเลยนะครับแค่ตัวนี้ เสียบเข้าตรงรูได้พอดีเลยแล้วก็เอาตัว เมียมา ตัวแม่มาขันเข้านะครับ มันจะมีน็อตตัวผู้ตัวเมียเนาะมันก็เราก็ เอาตัวเมียมาขัน มันก็จะอยู่ในลักษณะ แบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เอาตัวน็อตเกลียวนะครับ ตัวนี้ หมุนเข้าฝั่งนี้ไว้ หมุนเข้าฝั่งนี้ไว้ เพื่อที่จะไม่ให้ ตัว ไอ้ที่เราทำลวดไว้อะนะครับมันหลุดออกเนาะลวดต้องทำ ถ้าจะให้ดีอะทำฝั่งใดฝั่งหนึ่ง หลวมนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง แน่นไปเลยนะครับแน่นไปเลย ดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองแก้ไขก็คือจะเอาฝั่งทางนี้จะทำให้มันแน่นไปเลยนะครับ แต่ส่วนฝั่งที่เป็นมอเตอร์ฝั่งที่ติดกับมอเตอร์มันจะหลวม ฝั่งนู้นนะครับมันจะหลวม แล้วฝั่งทางที่เป็นปั๊มลมอ่ะมัน ต้องทำให้มันแน่นๆนะครับต้องทำให้มันแน่นๆถ้าเป็นไปได้ก็เอากาวติดไปเลย นะครับ แต่บอกก่อนนะครับที่ทำอ่ะเสียงมันดังนะครับต้องหาวิธีลดเสียงให้ได้นะครับ ก็ เป็นมอเตอร์เนาะก็เอามาต่อกับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เพราะว่าไอตัวปั๊มไอตัวมอเตอร์ตัวเนี้ยมันใช้ไฟแค่7โวลต์นะครับเป็นตัวมอเตอร์เครื่องบินอ่ะมันใช้ไฟแค่7โวลต์ก็ตอนเนี้ยไฟจากสมมติว่าไฟจากแบตละกันเพราะว่าผมเอามาจากอะแดปเตอร์12โวลต์นะครับ ไฟจากแบตเนาะ เข้าผ่านตัว ลดแรงดันนะครับก็คือลดไฟนั่นแหละนะครับจาก12โวลต์ปรับให้เหลือ7โวลต์ นะครับแล้วก็มีตัวนี้ด้วยตัวนี้เอาไว้ปรับรอบนะครับ พอผมหมุนปุ๊บ อันนี้ผมหมุนเบาๆนะครับ อันนี้แค่หมุนเบาๆลมก็จะออกมาประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเราเพิ่มรอบเข้าไปนะครับ เพิ่มรอบเข้าไปมันก็จะแรงขึ้น เห็นไหมครับ แต่เสียงอะเสียงมันจะดังนะครับ เสียงมันจะดัง ถ้าจะให้ดีก็อยู่ประมาณนี้ ลมก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แต่เสียงดัง อันนี้อยู่ข้างในมันนะครับ เสียงจีเสียงห่ำเนี่ยมันจะออกมาเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มันจะออกมาประมาณนี้แหละเสียงนะครับ ส่วน ที่มันดัง มันก็จะดังเพราะไอ้ตรงที่ เราทำตัวดึงอะ ถ้าทำรูใหญ่เกินไปมันก็จะเสียงมันก็จะดังนะครับ ต้องทำให้มันพอดีพอดีนะครับ ไม่หลวมเกินไปไม่แน่นเกินไปนะครับสำหรับตัวที่เอาไว้เป็น ตัวลวดที่เอา ไว้เป็นตัวดึงอะนะครับ ต้องทำให้ดีๆ ส่วนมอเตอร์มันเสียงแบบนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับมอเตอร์เพราะมันเป็นมอเตอร์ brushless เนาะ ก็ใช้แบบนี้ได้ยาวๆอ่ะนะครับ ก็กดจนกว่าไอ้ลูกยางจะขาดอ่ะ เพราะว่าลูกยางมันมีขายอยู่ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ นะครับ เสียงมันดังเกิน ก็ลูกยาง มีขายเยอะแยะนะครับ ถ้าลูกยางตัวนี้ขาดก็ หมุนน็อตเกลียวตัวนี้ออก แล้วก็ดึง ลูกยางตัวนี้ออกมาแล้วก็ซื้อใหม่นะครับ มันมีตรงรุ่นขายนะครับ มันมีตรงรุ่นขายอยู่ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ